สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ศุกร์ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ จะมีเหตุการณ์สำคัญก็คือจะมีการจับสลาก ประกบคู่รอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมนะครับบอลสโมสรยุโรปทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกเลยนะครับ คืนนี้คือจับสลากไล่กันไปนะถ้วยใหญ่แชมเปี้ยนส์ลีกก็จับก่อนนะครับจับก่อนอีกชั่วโมงหนึ่งไล่ไปยูโรปา อีกชั่วโมงหนึ่งค่อยเป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ รู้สึกจะเริ่มตอนตอนสัก ทุ่มหนึ่งของบ้านเราหรือไงเนี่ยนะครับนะ แชมเปี้ยนส์ลีกครับท่านผู้ชมครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าลิเวอร์พูลจะเจอกับ ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือเบนฟิก้านะ อาร์เซนอลเจอ พี เอส วี ไอ Open หรือไฟนูร์ด ส่วนแอสตันวิลล่าเจอคลับบรูชหรือดอร์ทมุนด์นะครับอันนี้คือถ้วยใหญ่นะเส้นทางที่เขา จัดการไว้ล่วงหน้านะครับ ส่วนยูโรปาลีกนะครับแมนยูกับสเปอร์สเนี่ยในรอบบอลลีกอันดับอยู่ติดกันเพราะฉะนั้นตอนจับสลากประกบคู่รอบ สิบหก ทีมเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์เจอกับอาร์เซตอัลค์มาของเนเธอร์แลนด์หรือเรอัลโซซิดัดของสเปน ทีมใดทีมหนึ่งเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ คอนเฟอเรนซ์ลีกถ้วยเล็กครับรอบ สิบหก ทีมเชลซีจะเจอกับเรอัลเบติสของสเปนหรือ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนของเดนมาร์กนะครับ วันนี้รอลุ้นผลจับสลากกันว่าจะออกมายังไงนะครับนะแต่รู้สึก ในฟุกบอกผมลิเวอร์พูลอยากเจอเบนฟิก้า <laughs> อยากแก้แค้นที่ขายนูนเยสมาให้อะเด็ใช่ไหม <laughs> พูดถึงดาร์วินนูนเยสเฮ้ยตอนนี้ผมผมสงสารนุ่นมันจริงเลยนะ มันหน้าตาน่าสงสารนะว่ามา <laughs> น้องนุ่นผู้ใส่ซื่อ <laughs> ตอนนี้ดิโอ้โหโดนลุมกระหน่ำยับเยินเลยนะ เออ ล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมครับ นูนเยสเนี่ยนะ เป็นนักเตะคนแรกเลยนะครับที่โดนกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ต่อหน้าสื่อนะครับนะหลังจากที่ นูนเยสนั้น ยิงพลาดทำหมูหกในเกมเจอกับแอสตันวิลล่าครับท่านผู้ชมครับ สล็อตเนี่ย พูดถึงนูนเยสว่า เขายอมรับได้ที่นูนเยสยิงพลาดนะครับ อย่างน้อยมันก็ยังมีโอกาสยิงประตูถูกไหม แต่สล็อตรับไม่ได้ที่พฤติกรรมหลังจากยิงพลาดของนูนเยสเนี่ย มันไม่ยอมทุ่มเท มันหยุดทำงานเพื่อทีม เหมือนกับมันช็อกอยู่แล้วมันเบลออยู่ในหัวมันเนี่ยแหละนะครับ ไอ้ลูกที่ยิงพลาดเนี่ยมันวนเวียนอยู่ในหัวมันเนี่ย แล้วก็ไม่ทุ่มเทเพื่อทีมสล็อตบอกอ้าว ถ้าเป็นแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวต้องคุยกันหน่อยละ สล็อตเนี่ยบอกจะเรียกนูนเยสมาคุยเป็นการส่วนตัวนะครับก็บอกยี่สิบนาทีหลังจากยิงพลาดวันนั้นเนี่ยนูนเยสมันไม่ใช่นูนเยสคนเดิมเลยนะครับเสียสมาธิ ครับตรงนี้สำคัญมากเพราะสล็อตจะไม่ยอมให้ใครแบบหยุดวิ่งเพื่อทีมเป็นอันขาดนะครับสล็อตเนี่ยชื่นชมดอมซูบอสไลมากเลยบอกมันวิ่งทั้งเกมนะครับ วิ่งไล่บอลไล่ press ทั้งเกมเลยเพราะฉะนั้นนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนต้องทำแบบนั้นต้องทำงานหนัก เพื่อทีมนะครับ ถ้าใครหยุดวิ่งไปคนหนึ่งใหญ่นูนเยสวันนั้นเนี่ยมันหยุดวิ่งอ่ะหลังจากมันพลาดเนี่ยนะครับสล็อตไม่ happy เลยครับอันนี้คือออกมาตำหนิ ในช่วง press เมื่อวานนี้เลยนะครับนะ ก็ไม่รู้จะยังไงแหละนะครับ คุยแล้วมันจะได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะนุ่นเนี่ยปัญหามันอยู่ที่สภาพจิตใจอะนะครับ ไอ้พรสวรรค์เนี่ยพอมีอยู่นะครับเราเคยเห็นนูนเยสมันยิงประตูแบบเหนือเหนือมาหลายลูกนะนะครับ บางวันมันก็ยิงอย่างเทพนะมันทำได้อยู่นะครับแต่ว่า <laughs> มันทำได้ไม่สม่ำเสมอไงใช่ไหม นัดนี้ดีไอ้นัดหน้ามันกลับไปไม่ดีอีกแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือปัญหามันขาดความสม่ำเสมอเพื่อนร่วมทีมทุกคนก็รู้ ว่ามันเป็นแบบนี้ครับก็พยายามให้กำลังใจกันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันอยู่ที่ตัวเองนั่นแหละนะครับ สล็อตก็บอกว่ากองหน้าทุกคนน่ะมัน มันมีสิทธิ์ยิงพลาดทั้งนั้นแหละนะครับ แต่พลาดแล้วมันต้อง move on ไงใช่ไหมไม่ใช่แบบมันไปจมอยู่กับไอ้ลูกนั้นอ่ะไอ้ลูกที่สิบนาทีที่แล้วเนี่ยแล้วมันไม่ไปไหนเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันคือแบบมันใช้ไม่ได้ใช่ไหม มันต้องมีความหนักแน่นใช่ไหม ซึ่งตรงนี้โมซาร่ามีนะครับ เออร์ลิงฮาลันก็ไม่ใช่ว่ามันจะยิงไม่พลาดเลยนะ บางนัดมันหลุดไปแล้วหมูหกก็มีแต่ว่าฮาลันมันไม่ติดอยู่ตรงนั้นไง นะมันก็มองไปที่โอกาสข้างหน้าเดี๋ยวข้าต้องยิงให้ได้แล้วเดี๋ยวมันก็ได้จริงแต่นูนเยสเนี่ยมันยังปรับความคิดไม่ได้นะครับตรงนี้มีปัญหาเลยไม่รู้จะแก้กันยังไงอ่ะหรือ หรือจะแก้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> รอขายอย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนะนะ ก็ต้องรอกันไปช่วงซัมเมอร์นะครับท่านผู้ชมครับนะ อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยอยากให้นักเตะทุกคนมีความคิดแบบวาตารุเอนโดนะครับ เอนโดนี่คือเป็นมืออาชีพมากๆเลย คือผมว่าสล็อตเนี่ยเกรงใจเอนโดนะ ไม่ค่อยได้ลงเล่นใช่ไหม แต่ทุกครั้งที่ลงเนี่ยมีเวลาห้านาทีเงี้ย บางทีสามนาทีเนี่ยเอนโดมันลงไปแบบแล้วมันเล่นได้ตลอดเลย มีความพร้อมที่จะเล่นตลอดเวลานะครับ นะสล็อตนี่คือชื่นชมมากบอกเฮ้ยมีไม่กี่คนที่ทำได้แบบ วาตะนะครับเรียกวาตะนะเป็นเป็นมืออาชีพสุดๆไปเลยนะครับ เนี่ย ไอ้นุนเยสนุ่นเนี่ยมันก็ควรจะดูพี่วาตะเป็นตัวอย่าง <laughs> เออนะ ส่วนเกมเจอแมนซิตี้วันอาทิตย์ครับท่านผู้ชมครับสล็อตบอกว่าซิตี้ยังไงก็เป็นซิตี้ตราบใดที่กุนซือยังชื่อเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับเป๊ปทำทีมซิตี้มา ร่วมเก้าปีแล้ว อาจจะมีช่วงที่เล่นไม่ดีสัก เดือนสองเดือนเอง <laughs> นอกนั้นมันเป็นแมนซิตี้ตลอดนะครับท่านผู้ชมครับ ยิ่งช่วงนี้ซิตี้ได้ตัวใหม่มาเพิ่มหลายคนผลงานเริ่มกลับมาดีนะครับ สล็อตบอกก็อย่าไปตัดสินจากไอ้วันที่แพ้เรอัลมาดริดนะครับ ฟอร์มรวมๆในช่วงหลังเนี่ยซิตี้เริ่มกลับมาดีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ลิเวอร์พูลยังเจองานยากแน่นอนนะครับแต่สล็อตก็หยอดว่าเอ้ยโอเคแมนซิตี้น่ากลัวแต่ซิตี้อาทิตย์นี้ต้องเจอกับทีมที่ไม่แพ้ในลีกมายี่สิบสองนัดติดต่อกันนะจ๊ะ ก็ไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ลิเวอร์พูลเจอแมนซิตี้วันอาทิตย์นี้นะครับลุ้นโคดี้กักโป กักโปเจ็บข้อเท้านะครับลงไม่ได้มาสองนัดแล้วแต่ว่าอาจจะฟิตทันนะครับ แต่ว่าที่ไม่ได้แน่นอนคือคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับเจ็บเอ็นเข่านะครับโจโกเมสผ่าตัดไปแล้วนะครับ พี่โจเนี่ยอาจจะกลับมาทันก่อนจบฤดูกาลนะครับ <laughs> เออส่วนโทษแบนของสล็อต ไอตอนที่โดนใบแดงหลังเกมกับเอเวอร์ตันเนี่ยยังไม่แน่ว่ามันจะโดนวันไหนนะครับ สล็อตยอมรับผิดละนะครับโอเค ผิดจริงในเกมนั้นแต่ตอนนี้มันอยู่ที่สมาคมฟุตบอลว่าจะตัดสินยังไงนะครับ สมาคมจะตัดสินภายในสิบวันนะครับ แต่ถ้า fast track เร่งขึ้นมาเร็วเนี่ยแล้วเกิดรู้ผลคืนนี้เนี่ยนะ วันที่เจอมาซิตี้สล็อตโดนแบนเลยนะครับ แต่ถ้ามันยืดเยื้อไปถึงเดือนมีนาอะไรเงี้ยก็จะไปไปโดนแบนในเดือนมีนาคมแทน สำคัญตรงที่ว่าถ้ามันลากไปถึงมีนาเนี่ย สล็อตอาจจะโดนแบนในนัดชิงคาราบาวครับไง ชิงเบาครับกับนิวคาสเซิลสิบหกมีนาคมนะครับ <laughs> ลองคิดดู ว่าถ้าโดนแบนนัดเจอซิตี้อาทิตย์นี้กับโดนแบนนัดชิงคาราบาวครับเนี่ย อันไหนมันแย่กว่ากันนะ <laughs> เลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนแมนซิตี้นะครับท่านผู้ชมครับเจอลิเวอร์พูลเนี่ยซิตี้ต้องลุ้นเออร์ลิงฮาลัน ฮาลันมันเจ็บนะครับจากเกมเจอนิวคาสเซิลเนี่ย ผลสแกนคือไม่ซีเรียสหรอกมันไม่ได้เจ็บหนักอะไรนะครับแต่ว่า มันยังเดินไม่ถนัดนะครับ เป๊ปบอกว่าแค่เดินลงบันไดเนี่ยฮาลันมันก็ยังเสียวๆอยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะฟิตทันหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องรอดูเลยถ้าไม่ทัน ภาระ ในแนวรุกก็จะตกเป็นของ โอมามามุสต้องรับผิดชอบไปนะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ คืนนี้มีคู่หนึ่ง ตีสามบ้านเรานะครับเลสเตอร์เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะ เลสเตอร์ถ้าชนะจะหนีโซนตกชั้นทันทีนะครับ ส่วนวันเสาร์คู่แรกครับทุ่มครึ่งเมืองไทยเอเวอร์ตันเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้มันแน่นอนนะครับมันแน่นอน อันดับอยู่ติดกันนะครับเอเวอร์ตันอยู่ที่สิบสี่ มีสามสิบคะแนน แมนยูอยู่อันดับสิบห้ามียี่สิบเก้าคะแนนนะครับ สามแต้มจากเกมนี้เนี่ย มันจะมีความหมายมหาศาลเลยนะครับ ถ้าเอเวอร์ตันชนะ คะแนนเนี่ยจะหนีแมนยูไปสี่แต้มเลยนะ นะแต่ถ้าแมนยูชนะอันดับก็จะแซงเอเวอร์ตันขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเกมวันเสาร์เนี่ยผีแพ้ไม่ได้ถ้าแพ้นี่คือซีเรียสนะ ช่วงสี่ทุ่มนะครับอาร์เซนอลเจอเวสต์แฮมเกมลอนดอนดาร์บี้นะครับอาร์เซนอลถ้าชนะจะไล่ลิเวอร์พูลเหลือห้าคะแนน แต่ขุนค้อน เขาหนีตกชั้นอยู่นะครับโดยชมครับ เวสต์แฮมอันดับอยู่ที่ห้าจากท้ายตารางนะครับห่างโซนตกชั้นสิบแต้มแต่อย่าเผลอเป็นอันขาด <laughs> เพราะว่าปีนี้พรีเมียร์ลีกมาตรฐานมันสูงสมมติแพ้สักนัดสองนัดเนี่ยเฮ้ยอาจจะหวบลงมาก็ได้นะครับต้องการ คะแนนทุกเกมนะครับ มันแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับเกมลอนดอนดาร์บี้อาร์เซนอลกับเวสต์แฮมเนี่ยนะครับอาร์เซนอลไม่ง่ายเหมือนกันนะ บอร์นมัธเจอกับวูฟนะครับสี่ทุ่มฟูแล่มเจอคริสตัลพาเลสอิปสวิชเจอสเปอร์สและเซาท์แฮมป์ตันพบไบรตัน ส่วนช่วงเที่ยงคืนครึ่งบ้านเรานะครับแอสตันวิลล่าเจอกับเชลซีนะครับ วันอาทิตย์ สามทุ่มนิวคาสเซิลเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ และห้าทุ่มครึ่งคู่เอกนะครับแมนซิตี้พบกับลิเวอร์พูลนะครับอ่ะเราดูกันนะ โอเคไปดูเรื่องของ เอมมาราดูคานูนะครับ อดีตแชมป์หญิงเดี่ยว ยู เอส Open ขวัญใจคนอังกฤษเนี่ยนะครับ เอมมาเมื่อสัปดาห์นี้นะครับเธอลงแข่งรายการดูไบโอเพ่น ในรอบสองเจอกับคาโรลีนามูโชวานะครับปรากฏเล่นไปแค่สองเกมนะครับ เอ็มเนี่ยเดินออกมาร้องไห้กับกรรมการนะครับ ซุกหน้ากับ โต๊ะกรรมการเลยคู่แข่งคือมูโชวาก็ตกใจบอกเฮ้ยเป็นอะไร ก็รีบเข้ามาดูครับมาถามไถ่ก็กอดกันมาเอมม่าก็ร้องไห้ครับ ตอนแรกคนดูในสนามงงว่าเฮ้ยเอมม่าเป็นอะไรนะครับ แต่ล่าสุดมีการเปิดเผยว่า น้องเอมม่าเนี่ยเธอเห็นผู้ชายที่สะกดรอยตามตื้อเธอมาหลายปี นะ มันเข้ามาดูอยู่ในสนามด้วย เห็นเข้าเอมม่าก็เลยช็อกทำอะไรไม่ถูกร้องไห้เลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่วันนั้นเธอก็ฝืนแข่งต่อจนจบอ่ะแพ้ตกรอบไปสองเซตรวดนะครับ หนุ่มโรคจิตผู้คลั่งไคล้เอมม่าราดูคานูจนน่ากลัวนะครับมันโรคจิตจริง เขาชื่อนายอมฤตมากา อมฤตเนี่ยอายุสามสิบห้ามาจากเนปาลนะครับ เมื่อสามปีที่แล้วนะครับอมฤตเนี่ยเคยเดิน ถึงสามสิบเจ็ดกิโลนะครับเดินหาบ้านเอมม่าในลอนดอนนะ ถามชาวบ้านไปเรื่อยนะครับบอกบ้านน้องเอมม่าอยู่ไหนชาวบ้านคงซื่อๆก็บอกนะ ก็บอกทางไป มันตามมาถึงบ้านจนเจอนะครับ แล้วมาสามรอบนะ มาที่บ้านเอมม่าราดูคานูสามรอบนะครับ เอาดอกไม้มาให้นะครับเอาของขวัญมาให้เอาจดหมายรักมาวางเนี่ย แล้วมันขโมยรองเท้าไปคู่หนึ่ง ปรากฏเป็นรองเท้าพ่อนะครับไม่ใช่รองเท้าน้องเอมม่า <laughs> เอารองเท้าพ่อไป เออเอมม่าก็ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับทำให้ อมฤตเนี่ยถูกศาลสั่งห้าม ศาลสั่งห้ามเข้าใกล้ในระยะสองกิโลเมตรแล้วก็ห้ามเข้าไปดูเอมม่าลงแข่งในสนามด้วยแต่สุดท้าย มันตามกลับมารังควานอีกรอบหนึ่งนะ ตามไปถึงดูไบเลยนะครับท่านผู้ชมครับเอมม่าช็อกนะ อย่างดีที่ทาง ดับเบิลยู ที เอ นะครับช่วยปกป้องนะก็ให้การ์ดพาออกจากสนามไปนะครับแล้วก็ออกคำสั่งห้ามเข้าชมทุกรายการ ของ ดับเบิลยู ที เอ ครับเพื่อปกป้องนักกีฬานะเนี่ย อันนี้อันตรายนะครับท่านผู้ชมครับนักเทนนิสหญิงหลายคนเนี่ย มีปัญหากับโรคจิตพวกนี้อยู่นะครับ เธอแบบบางทีเสียขวัญเลยนะครับเพราะว่ามัน มันโรคจิตจริงอ่ะคือมันไม่ได้รักอย่างเดียวคือมัน คลั่งไคล้และกลายเป็นแบบไปรบกวนเขาไงใช่ไหม เออ เอมม่าก็รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ ตกใจเวลาเห็นหน้าคนนี้แล้วโอ้โหอึ้งไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับวันจันทร์ เรากลับมาคุยกันต่อนะครับวันจันทร์จะมาเช็คกันดูซิว่า แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลผลเป็นยังไงนะครับขอบคุณทุกท่านครับลาไปก่อนสวัสดีครับ